มันลืมไปแล้วมันนานเกินผมไปไหนเนี like <bbe> ่ยมันมันย้อนกลับไปเดือนหนึ่งก่อนอ๋อเออโอเคมาละครับผมก็ปกติครับปกติมากเลยแล้วก็เป็นเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน2คนนะฮะแล้วก็ไปทานอะไรอร่อยอร่อยกันครับไม่มีอะไรมากมายเลยอะไรนะขงขวผัญพิเศษอ่อไม่ไม่มีเลยครับแหวนไมไม่มีเลยแหวนไม่ใช่ ไม่มีก็มีก็มีของขวัญแหละก็ทุกโอกาสก็ให้ของขวัญแหละครับแต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพราะว่าเราก็ช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆแล้วก็แค่มีเวลาให้กันไม่พอมากแล้วครับทางคุณเองพูดเราเป็นผู้ที่หลายคนรุนว่าแบบเขามันสุกงอมแล้วความรักเนี้ยเพราะแบบวันเลนทายมันจะแบบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอ๋อไม่มีฮะไม่มีทางนู้นเขาไม่ได้แบบจุอยากได้หรือว่าอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ เออเขาเขาก็ก็คงอยากอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองครับเรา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 ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะผมว่ามันก็ชุ่มฉ่ำไปมากมากแล้วล่ะนะครับผมก็ก็กลับมาอยู่ในสถานะที่มันสเตเบิลมั่นคงอย่างนี้เรียบเรียบด่าอยากอยู่ด้วยกันที่หมายถึงแบบอยากใช้ชีวิตคู่หรือว่าไงคะอันนั้นอยากอยู่แล้วครับผมอันนั้นคืออนาคตอยู่แล้วครับแต่นี่คือเขาอยากให้พาไปเที่ยวหรือไง พาไปเมื่อไหร่ครับไม่ไม่เหมือนแบบว่าอยากอยู่ด้วยกันอะไรอ๋อใช่อยากอยู่ด้วยกันแค่แค่มีเวลาให้กันก็ดีมากแล้วจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ถ่ายเล่นถ่ายละครมากเลยแล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกนะฮะก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันเออใช่ใช่แต่ความหวานคขาไม่เคยลดเลยเอ่าระหว่างสองเราไม่เคยลดเลยฮะจริงๆคือนอนนอนกันบ้างในสายเรื่องเวลาหรือเรื่อะไรแบบอ๋อไม่มีเลยไม่มีเลยครับเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกันนะเนาะใช่แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างก็หาเวลาอุ้ยขอโทษครับ ต่างคนต่างหาเวลามาให้กันมันก็แค่นั้นมันก็พอใจมากๆแล้วมันเป็นการวางแผนอยู่แล้วไหมคะว่าแบบในปีหนึ่งเราต้องทํางานกันเท่านี้เราค่อยแบบใช้ชีวิตด้วยกันเท่านี้หรือว่ายังไงคบก็มันก็เป็นแผนเล็กๆเองครับผมเราก็แพลนกันว่าปีนี้เราจะไปไหนไปเที่ยวไหนบ้างเท่านั้นเองนอกนั้นเราก็นั่นแหละใส่เต็มที่กับการทํางานนะเรามีเคล็ดลับยังไงรับมไม่มีเงินไม่มีทะเลาะกันมันก็ไม่ใช่ไม่มีมันมันก็มีแต่ว่ามันก็เราเราผ่านกันมาหมดแล้วอ่ะเรา มันงอนกันไปหมดทุกเรื่องแล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กๆทั้งนั้นเลยครับเพราะพรฉะนั้นเราเราเรารับมือได้แล้วเราก็จะไม่ทําให้เขางอนเขาก็จะไม่ทําให้เรางอนแค่นั้นเองเห็นหน้าเห็นหน้าสุดมึงงอนเป็นเรื่องเลยเราที่เสียเปนทางด่วนอีกแล้วยางแตกอ่ะอ๋อที่เขารู้สึกว่าขายสักเถียงพี่มากอีกแล้วหรอยางแตกไหมนะรถใหม่แล้วรถใหม่แต่ว่าซวยครับไปขับรถไปเหยียบไอ้ กระปุ่มขึ้นมาครับผมหน้าร้านปะยางเลยผมไม่รู้เขาวางยาผมด้วยเนี่ยเออหน้าร้านปะยางเลยแตกตุ้มเอ้าร้านแป้งอยู่ทางซ้ายไม่อันนี้คือรถใหม่รถใหม่ที่ซื้อเนี่ยนะใช่ฮะเราสั่งให้คิมน่าเป็นตุ๊กตาหน้เราคนแรกแล้วนะใช่ฮะโคตรร้อนเลยครับโคตรร้อนเลยวันนั้นก็ก็ก็ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปรถใหม่เนาะยังไงมันก็ต้องโดนแค่นี้มันก็โอเคแล้วครับผมคอมเพนจุดกับเรื่องรถน่ะพ่อคู่เราคู่เราจะมีแต่เรื่องรถตามไปเหนือรถก็พังรถทางเหออรอบนี้ก็บ่นว่ากระด้างกระด้างหน่อยก็เรามันสายลุยครับเราไม่ได้สายสบายนะนะฮะเราก็เราก็เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบเขาก็มีรถที่สบายมากๆอยู่แล้วคันหนึ่งเราก็มีรถที่ เอาไว้ไปลุยกันเอออยากใช้ก็ใช้ขับไปลุยกันนั้นเองแม้แต่คันนี้หลังจากยางแตกแล้วคือให้โชคเลยอ๋อเอารู้ดีรวยเลวยฮะเราหวยไม่บ้านถูกเราเราไม่เราไม่ซื้อเราก็ถูกเราก็ถูกครับถูกด้วยถูกด้วยถูกด้วยก็นั่นแหละนิดหน่อยฮะซื้อเพราะว่ายางแตกนี่แหละคะอะไรครับซื้อเพราะว่ายางแตกหรือว่าซื้อรถใหม่ ซื้อเพราะรถซื้อเพราะรถใหม่ฮะเขาบอกว่ารถใหม่จะให้โชคก็เลยตความเปยนรถหน่อยใช่ใช่แต่ล่าสุดไม่ถูกนะล่าสุดโดนโดนเขาบอกว่าราศีมีนนี่จะมีโชคเกี่ยวกับตัวเลขซื้อยับเลยแป๊กได้ถูกถูกเยอะไหมคะการถูกถูกเยอะไหมก็ไม่เยอะไม่เยอะครับสุดกริบสุดขากริบก็ ก็ตื่นเต้นไงเราก็หาอะไรตื่นเต้นทําเวลาอยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วชวนแบบผู้กับชวนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่อยู่เขาเฮ้ยมาๆๆมอย่างเงี้ยเราก็ลุ้นเหมือนคนทั่วไปเหมือนคนทั่วไปเลยมีที่เด็ดไหมคะมีแบบว่าสารเสริฟที่แบบเด็ดไม่มีครับไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมไม่ไม่ขนาดนั้นใช่ให้หัวใจมันได้สูบฉีดหน่อยสิ่งสำคัญอย่างที่หน้าจะ ขึ้นเลขสามแล้วแต่รับผบอกว่าหน้าเราเด็กลงเราู้สึกนเราตกใจมันจะเลขนี้ดแต่หน้าเราสูงทางอายุนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับเออดูแลตัวเองดีฮะมีคนดูแลดีด้วยฮะก็ก็เออเราก็จริงจริงนะเราก็ดูแลตัวเองดีขึ้นมากๆแหละจากเมื่อก่อนนะครับผมก็เราก็ใส่ใจในเรื่องนี้ก็ออยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นของขวัญสำหรับ แฟนคลับหรือว่าใครก็ตามที mm ่ด hmm. I mean, I mean, ูผลงานเราอ่ะเราเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่มันดูดีอ่ะนะเราก็อ่ะเป็นของทานให้เขาดีกว่า่าแตเขาบอกว่าหน้าเราเด็กคงไเรือดรู้สึกยใชไงจริงเหรอจร่กินในเรื่องก็ใส่ว่านี่ยังดูเด็กดูโอ้ยขอบคุณมากครับก็เออเออเออยังไงดีอ่ะก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับหลังละครเราก็ถึงควรจะย้อนวัยให้เราย้อนเป็แบบพี่โย่ขาสั้นแต่ร้อน เออก็ดีนะก็ดีถือว่าเราได้หลายลูกดีครับก็ก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังกำลักึ่งนงอ่าจะจะจะโตก็ได้จะเด็กก็ได้ก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าต้องดีใจไหมคะวันเกิดอ่ากใครกากบ้านครับไปขึ้นบ้านใหม่อ่าที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่คือคือแล้วละเนาะแน่นอนครับคือบ้านเสร็จหมดแล้วที่นั่นใช่ครับบ้านของพ่อคุณแม่นะเราก็แบบเออไป ไปไปไปฉลองหน่อยครับเรียกว่า30ยังแจ๋วไหมคะ30แจ๋วมากเรียกว่าแจ๋วมากเลยล่ะครับผมใช่ใช่ครับเถือเลิกเดียวกันเหตุผลแคปชั่น30 day to go นี่คืออะไรครับอันแน่เอ่อ30 day to go เนี่ยคือคือเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างนะครับผมทั้งคู่ทั้งสองคนแต่ว่าอีก30วันเดี๋ยวรู้กัน นะฮะธุรกิจด้วยกันธุรกิจนะฮะไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับก็เป็นอะไรชาเลนจ์เราสองคนนั่นแหละที่แบบเออเออเดี๋ยวรู้นะไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราชาเลนจ์กันเองโอ้ครับครับและส่วนเห็นคิมแบบนอนไม่หลับ ใช่ครับเป็นเขาป่วยหรือว่ายังไงครับที่ทำเราเริ่มแก่แล้วแหละนะฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่นคือคือเขาอยู่ดีก็นอนไม่หลับมาหลายคืนติดๆกันแล้วก็เราก็หาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเออเขาเขาหลายอย่างอ่ะคิดคิดมากหนึ่งหรือว่ากินวิตามินเยอะไปสองวิตามินแบบบำรุงเยอะนะรู้ไหมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็สามก็คือก็คือฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็ชอบกินกา,กาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลยเอ้ยนึกไม่ออกเราก็พยายามอาการหนักขนาดไหนอาการหนักคือคือเขาบอกว่าตื่นขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นอ่ะลุกขึ้นมาตีสีอย่างเงี้ยใช่คือก่อนนั้นอ่ะไม่หลับเลยลุกขึ้นมาตีสีแล้วก็เอ้ยยังไงดีเนี่ยต้องไปหาหมอแล้ว แคาใครมีวิธีก็มาบอกก็ได้นะครับพวกไปเช็คมาแล้วหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรใช่แต่ว่าพี่สาวอ่ะพี่สาวว่าพี่เคยเป็นนอนไม่หลับเนี่ยเป็นเพราะฮอร์โมนคนมีอายุมันไม่ใช่มีอายุหรอกคนมีอายุอีกแล้วคนที่โตขึ้นคนที่โตขึ้นเขาจะมีฮอร์โมนที่ทําให้เขานอนไม่หลับเราเราเป็นห่วงขนาดไหนเราไม่ได้ช่วยเลยเราถ่ายละครหนักเหนื่อยมากเลยเนี่ย ก็ก็ช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยช่วยก็ให้ก็ให้คิดนิดนึงว่าเออคุณกินอะไรไปบ้างหรือว่าวันวันนึงเออหรือว่าไม่ได้ออกกําลังหรือเปล่าหรือว่าอะไรทําอย่างเงี้ยเราก็ช่วยช่วยคิดเหมือนกันเราก็เปลี่ยนทีละอยา่างทีละอยา่างทีละอย่างครับผมใช่ใช่โอ้โห เออเหมือนไหมเหรออู้ก็ถือว่าดีใจนะอยู่ดีๆก็น่าลุกขึ้นกันมาทั้งๆที่เป็นไทยแท้เลยก็ก็ดีไหมล่ะดีก็น่าจะดีแหละเลี้ยวคู่หน้าเหมือนกันไงเลี้ยวคู่ใช่ไหมมันเริ่มมันเริ่มมันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้วมันต้องใช่แล้วคือแม่คือแม่กลายอย่างเงี้ยแม่กลายเอออยู่เออใช่เป็นเป็นวิวัฒนาการอะเนาะครับ สัดเลือกเลืกสแน็ก่อ